มาต่อช่วงที่สองนะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับมาตอนสองทุ่มครึ่งนะครับมาตอนสองทุ่มครึ่งก็คู่ที่หนึ่งช่วงที่สองนะครับเพชรศักดา เพชรศักดาวันนี้เจอกับเจ้ายอดสยามนะครับก็ราคาเลทอยู่ที่เจ้าเพชรศักดาเพชรศักดาต่อสิบเก้านะครับมวยเด็กๆนะครับเวทเล็กๆนะครับ สามสิบสามจุดห้า กิโลนะครับเจ้ายอดสยามนี่มวยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อเช้ามาตามพิกัด สามสิบสามจุดห้า ขณะที่เพชรศักดาเนี่ยมา สามสิบสามจุดสี่ ก็ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับคู่นี้ราคาเลทอยู่ที่เพชรศักดาต่อ สิบเก้า คู่นี้ชอบไปที่เพชรศักดานะครับส่วนคู่ที่สองครับเพชรดาราสารฝันนาทวีนะครับวันนี้เจอกับคมกิจววรรณทวีนะครับก็ชกกันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับราคาเลทอยู่ที่เจ้าเพชรดารานะครับเพชรดาราต่อสิบเก้าเหมือนกันเพชรดารามา หนึ่งร้อยสิบจุดสาม นะครับลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับผลงานเพชรดารานะครับไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนเจ้าเพชรคมสิทธิ์นะครับลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับที่รังสิตวันนี้ยังชอบไปที่เจ้าเพชรดารานะครับขณะที่คมกิจเนี่ยมา หนึ่งร้อยสองจุดห้า ก็ลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรดารานะครับราคาเลทอยู่ที่เพชรดาราต่อสิบเก้าครับ ส่วนคู่ที่สามครับเพชรมหาชนปอเฟื่องประยูนวันนี้เจอกับหลักหินสิทธิ์จ่าอุ้มนะครับราคาเลทอยู่ที่หลักหินต่อสามสิบสองนะครับ <coughs> หลักหินต่อสามสิบสอง ก็ชกกันหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับชกกันหนึ่งร้อยสิบแปดเจ้าเพชรมหาชนเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า ลดไป ศูนย์จุดห้า นะครับผลงานเพชรมหาชนนะครับไฟล่าสุดก็ ไปแพ้คะแนนเจ้าฉลามสิงห์น้ำจิ้มดับรันสารคามนะครับเมื่อวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับที่เวทีรังสิตขณะที่หลักหินนะครับเมื่อเช้าก็มา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหก นะครับลดไป หนึ่งจุดหก นะครับมาแทนเจ้าแสนเมืองน้อยนะครับแต่ว่าราคาเลทเปิดให้เป็นต่อนะ ผลงานไฟล่าสุดของเจ้าหลักหินนะครับก็ชนะน็อกยกที่สองนะครับเจ้าเพชรอุบลสอก้องเกียรตินะครับที่เวทีจิตรเมืองนนท์นะครับวันนั้นไปแทนด้วยวันนี้ชอบไปที่หลักหินครับถึงแม้จะมาแทนส่วนคู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของถั่วเขียวเกียรติกำพลนะครับวันนี้เจอกับเพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดงนะครับก็นานๆทีนะ ถั่วเขียวจะเลทเปิดเป็นต่อวันนี้ราคาเลทเปิดเป็นต่อนะครับถั่วเขียวอยู่ที่ห้าสี่นะครับ ถั่วเขียวมวยจากสระบุรีนะครับซ้อมนอนาคสินนะครับประเภทเตี้ยสั้นลำหักลำโค่นดีนะครับโอ้ยต่อยมานานแล้วสู้เพื่อครอบครัว เพื่อสู้เพื่อภรรยาเพื่อลูกสาวนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด นะครับลดไป ศูนย์จุดเจ็ด ถือว่าเป็นขวัญใจท่านรองเลยนะถั่วเขียวเนี่ยผลงานนะครับก็มีไฟล่าสุดชนะเพชรน้ำตาลครับแพ้สิทธิชัยและก็ไปแพ้น็อกยกที่สี่เจ้ายอดพยัคฆ์นะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดงนะครับ <coughs> หรือว่าเจ้ายอดเพชรสิทธิ์เจ๊แดงนะครับก็เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุด หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้า นะครับก็ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ก็มาแทนเจ้าเพชรอุบลนะครับสำหรับเจ้าเพชรภูผาเนี่ยมวยจากแม่ฮ่องสอนนะครับซ้อมที่สิทธิ์เจ๊แดงนะครับประเภทสายบู๊สายบวกเหมือนกันก็ รูปร่างฝีมือนะครับแข้งขวาดีนะครับกล้าแลกกล้าบวกคู่นี้มีโอกาสนับน็อกกันนะแต่ไม่รู้ว่าใครจะน็อกใครนะครับผลงานเพชรภูผานะครับไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่สามโยธินนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้คะแนนเจ้ารุ่งเรืองเล็กนะครับและก็ไปแพ้คะแนนรุ่งเรืองเล็กและก็แพ้เพชรลือชัยนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าถั่วเขียวนะครับถั่วเขียวเกียรติพลทิพย์ครับอย่างที่บอกครับชอบหัวจิตหัวใจตัวนี้สู้ดีไม่ว่าจะแพ้ชนะเนี่ยคนเล่นไม่เคยผิดหวังเลย มีหลายครั้งที่แกต่อยและแกแพ้คนเล่นแกเสียตังค์ยังอัดฉีดแกเลยเพราะว่าแกสู้แบบถึงนาทีสุดท้ายหัวจิตหัวใจดีกว่าครับน่าจะคมนะคู่นี้ชอบไปที่ถั่วเขียวเกียรติกำพลนะครับนี่คือมวยชอบของผมวันนี้ทั้งหมดนะครับรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีนานาชาติรังสิตนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ